สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เอามาฝากกันเป็นโปรแกรมที่ใช้ปลดล็อกหน้าจอนะครับของ oppo vivo หรือ Huawei อะไรหลายๆรุ่น วันนี้ผมปลด oppo A สิบห้า พอเสร็จงานแล้วก็เลยเอามาฝากกันนิดหนึ่งนะครับ เรื่องโปรแกรมสำหรับช่าง แตกไฟล์ครับใส่รหัสผ่าน นี่ใต้คลิป ก็ไม่อะไรยุ่งยากครับโปรแกรมนี้ติดตั้งได้เลยนะครับ ไม่มีการต้องมาใช้ การแคร็กหรือ dongle เหมือน เอ็ม อาร์ ที นะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เพราะวันนี้ทำไปแล้ว อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็เลยเอามา ฝาก คราวนี้ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ จะได้หน้าตาอย่างนี้ แถวแรกจะเป็น oppo นะครับ มันก็มีหลายรุ่น แต่วันนี้ผมปลดไป A สิบห้า ก็จะมี vivo oppo Huawei แล้วก็ Samsung นะครับ ก็เลือกรุ่นนะครับ รุ่นตามที่มีเลยนะ เราต้องการปลดรุ่นไหน ถ้ารุ่นไหนไม่มีก็ คือไม่ได้นะครับ จะมีรุ่นไว้เฉพาะ หลายท่านถามมาผมก็ ไม่อยากจะเอาลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังใหม่อยู่ พวกนี้จะเป็นรุ่นใหม่หมดนะครับ เมื่อเราตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำงาน แถวด้านล่างจอเนี่ยมันจะมีบอกไว้อยู่นะครับ อันนี้ไปที่ oppo เสร็จนะวันนี้ที่ผมทำด้านล่างจอนี่จะมีบอกไว้นะครับ มันเป็นการ recovery mode นะครับ แล้วก็มีการ เอฟ อาร์ พี ตัวที่ตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอ นะ อันที่สองก็จะเป็น ปลดล็อก เอฟ อาร์ พี แล้วก็มีหลายๆอย่างครับหลายรุ่น วันนี้ผมก็ทำการปลดโดยการปลดล็อกหน้าจอใช้ติ๊กตัวแรกนะครับ oppo A สิบห้า ผ่านไปแล้ว เมื่อเราปลดจบนะครับ มันวิ่งจบ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นสีเขียวสุด นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนทำงานนะครับ ก็เลยเอาภาพนิ่งมาให้ดูตอนที่จบแล้ว เมื่อทำการปลดล็อกหน้าจอเสร็จนะครับ โปรแกรมนี้มันจะปลดล็อก เอฟ อาร์ พี ไปด้วยเลยนะครับ สองอย่างเลย โดยที่ ไม่ต้องมานั่งปลด เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ เลือกภาษาเลือกภูมิภาคไปถัดไป นะพอไปถึงตรงที่ ตัวนี้เลือกภูมิภาคถัดไป มาถึง Wi-Fi ข้ามนะครับ อันนี้คือโปรแกรมเดียวปลดล็อกไปเลยนะครับ เป็นการเซตเครื่องไปหมดเลย อันนี้ก็ oppo A สิบห้า นะเอามาทำให้ดู แล้วก็เอาโปรแกรมมาฝากสำหรับเพื่อนช่างนะครับ เก็บไว้ใช้งาน ยามจำเป็นนะ นี่ครับ เข้าหน้าปกติได้นะครับ ข้ามข้ามไปเลย อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรสองอย่าง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากทุกๆท่านที่รับชมแล้วก็ติดตาม สวัสดีครับ